สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
แก้โคนก้าวร้าวแบบนี้
วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกนะครับ ช่างยันนะครับ ก็นะมีภารกิจการงานก็ทำไปนะครับ ว่างก็มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ โอ้โห วันนี้นะ น่าจะเป็นเกมดุเดือดแน่นอนนะครับ โอ้โห จับคู่มาเจอกับคุณณัฐภูมินะฮะ เรตติ้งไม่ธรรมดานะครับ พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ไหวไหม บอกตัวเองว่าไหวไหม ช่างยันไหวไหม อืม ไหวไม่ไหวก็ต้องสู้นะฮะ จับคู่มาแล้วนะฮะ โอ้โห มายงขวาเจอมายงขวาอีกแล้วนะ ของชอบของครอบครัวนะฮะ แล้วเราเป็นสีขาวได้เดินก่อนมา วันนี้นะ จะเล่นแบบไหนนะ ยกโคนขึ้นไปก่อนนะ จังหวะนี้ก็ยกโคนขึ้นไปนะ ประจำตำแหน่งของมายงขวาคู่ต่อสู้ก็ยกมา เราก็ทำพิธีกรรมก็คือ เอาเรือมาผูกเบี้ยไว้ คู่ต่อสู้เล่นก้าวร้าวมาแบบนี้เขากินตัดกบเข้าไป เขากินตัดกบเข้ามา โอ้โห เอานะ การแก้โคนก้าวร้าวแบบนี้ก็มีด้วยนะ แบบนี้ แล้วกินตัดเข้าไป แล้วก็แทงสวนเข้าไป คู่ต่อสู้จัดมาไหม แทงเข้ามา เอ้า แทงเข้ามาก็กินโก้เข้าไป เขาใช้เบี้ยกินไหม เอาเบี้ยหากิน เอาหมากิน เราก็เอาหมากิน ควบเข้าไป เขาใช้เบี้ยกิน ก็เอามายกเข้าไป นี่ นี่ จะกินตัวนี้นะ จะกินเบี้ย แล้วก็จะกินโคนก้าวร้าวด้วยนะ โอ้โห กูต่อสู้ จังหวะนี้ อ้าว มาแต้มนี้นะ เขาเรือมาผูก เอาเรือมาผูก เราได้เดินก่อน โจมตีก่อน จังหวะนี้ก็เอาเบี้ยแทงเม็ด ยัดเข้าไป ยัดไม่เข้าไป อ้าว ไม่ไป ยัดไม่ไป ยัดไม่เข้าไป นะ คู่ต่อสู้ยังไงนะฮะ โอ้โห ดันมา ดันมา อือหือ แบบนี้ เขาดันมาเรา เราทำไงอะ แม่ เอาม้ากินเม็ดได้ไหม ม้ากินเม็ดเขาควรกินกิน อืม ไม่มีม้านะ ไม่ชอบใจ แต่เม็ดเรา นะ ไม่เบี้ยเราก็ไม่ขาด ก็ยกม้ามา ยกม้าตำแหน่งนี้มา อ๋อ จะอาจจะตีผ่องได้นะ กินสองได้ด้วยนะ ตีผ่องได้ด้วย อืม เอาขุนขึ้นไปแทงลูกอีก เอา แบบนี้เอาโคน โคนดีกว่านะโคนจัดมาเข้าไป มากลับไป มากลับไป เอ้าไม่กลับกลับมาผ่องเราอีกอ้าวมาผ่องนะมาผ่องก็หนีนะครับ นะหลบ ลงมานะครับขึ้นไปไม่ได้นะโดนแทงลุกนะ จังหวะเขาทำหมดนะโดนเขาแทงลุกกินลุกแทงลุกอีกนะถอยลงมานะ ไม่ได้นะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ นะเม็ดเขาก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับโอ้เขาแลกเลยนะฮะโอ้โหแต้มมันเจ็ดนี่บูหน้าดูนะเขากินตัดมาแล้วกินตัดเข้าไป อ๋อยัดโกนเข้ามาอีกจังหวะนี้ก็ เอา หมาไปจับกินโคนนี่ เดินโคนมาแบบนี้ก็ เขาไปจับกินก่อน นะเขาไปจับกินโคนโคน เอา ลอยม้ามาแบบนี้อยู่กับใครแล้วกลัวเข้าไปดิครับโอ้โห โอ้ my god นะไอ้ม้าเดินมาได้ยังไงนะพันเจ็ดเนี่ยโอ้โหพันเจ็ดพันเจ็ดโยนม้ามาเฉยๆนะโอ้ผมก็ไม่คิดว่าจะเอา โยนโคนอีกแล้วก็กินกบเข้าไปดิครับแบบนี้นะโอ้โห มาแบบนี้ก็กินกบเข้าไปอีกโอ้พันเจ็ดพันเจ็ดเอาจะหงายจะหงายไม่ให้หงายหงายยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้นะ เอา เอาม้ากลับกลับมาเอาม้ากลับมาโอ้โหพันเจ็ดเดิน นะแต้มบวกหน้าดูนะฮะ เนี่ยมีแต้มแต้มลงแต้มลอยนะเอาโยนมาอีกแล้วเรือนะครับ โอ้ เอาเรือมาขายอีกแล้ว อะไรเนี่ย พันเจ็ดนะครับเนี่ยพันเจ็ดนะฮะ อือหือคุณขึ้นไปพันเจ็ด อืมผมพันอะไรพันสาม โอ้แบบนี้นะคิดดูแล้วนะ ไม่กินก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่นะโคนกับเรือเขาจะหงายเปิดลุกเขาจะตีลุกอืมเอา คนละทีแล้วกันเนาะ อืม คนละทีอาจจะกินเม็ดก่อนเหรอ ไม่ใช่นะไม่ได้กินเม็ดอะ กินเรือกวบเข้าไป แต้มนี้เขาเอาเบี้ยกินหงายกวบเข้ามา ก็เอาขุนนะเข้าไปติดไว้ก่อนนะหมายังกันอยู่นะมาตีลุกไม่ได้ อ้าว คู่ต่อสู้เอาขุนมาลุยเหรอ โอ้เจ้าขุนมาลุยเอาเรือออกครับนะเอาเรือออกจะตีพองฮะ มาแบบนี้อีกแหละมาแบบนี้ก็เอาพองไปหนึ่งที ปิดไหมเอาเรือปิดเอาแน่ เอาเม็ดปิดอีก อือหือ เอาเม็ดปิดเม็ดปิดแต้มนี้เอาเรือลำเดียวเสียวไม่พอนะ นะลำเดียวเสียวไม่พอ ออกอีกลำเลยไหม ออกมาอีกลำหนึ่งอืมออกมาอีกลำหนึ่งนะ คู่ต่อสู้นะฮะ จะทำอย่างไรนะ โอ้โห เอา อ้าว จะกินเบี้ย อ๋อ จะกินเบี้ย เข้าใจได้ เอากินไป <laughs> แต่อย่ากินนะ เบี้ยอาบยาพิษ อืม ออกมานะ หยอกหยอกหลอกหลอกนะ หลอกไว้ อย่ากิน อ้าว โอ้โห ไม่หลอกไม่สำเร็จนะ แต้มนี้เนาะ เออ หลอกไม่ได้นะ แต้มนี้ อืม เอาเสียเบี้ยซะแล้วมั้ง เอา ไม่เสียดิ เอาเรือมาผูกไว้ก่อน เอาเรือ เรือมาผูกเบี้ย เขาเอาเบี้ยแทงเรือ ก็เสียอีก อืม ไม่ได้อะ ผูกไม่ได้ เอาหลบมาเลยให้กินไปเลย อืม กินก็กินไป โอ้โห ก็กินกบเข้าไป อืม หลอกเขาไม่สำเร็จ แต่นี้ก็ยัดคนเข้าไป นะ ไปกันด้วย ไม่ให้คนเข้ามานะ คู่ต่อสู้ก็ตีลุกไม่ได้นะ ม้าเรายืนอยู่นะ แต้มนี้ คู่ต่อสู้จะไปอะไรนะ เอาเม็ดขึ้นมาไหม โคนไม่ขึ้นมาไม่ได้แน่นอนนะ เพราะว่าเบี้ยเรากันอยู่ โคนเรากันอยู่นะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ คิด คิด คิดแล้ว คิดแล้ว โอ้โห เอาเบี้ยหงายกลับไป เอาเบี้ยหงายกลับไปก็ อืม เบี้ยหงายกลับไปก็เอาโคนกลับมาพองไว้ทีนึงก่อน หนึ่งพอง ไปทางไหนออกขวาไม่ได้เนาะ เลี้ยวซ้ายอย่างเดียว เอาเลี้ยวซ้ายเอาม้า เอาม้ากินเบี้ย อืม ต้องเอาม้ากินดิ เอาม้ากินเบี้ย อืม กินเบี้ย พองเข้าไปอีกหนึ่งพอง อืม เอาหลบลงไป หลบลงไป แทงไม่ได้ แทงลุก อ๋อ กินไม่ได้ เอา แต้มนี้ก็เอาเรือมาจับกินเม็ด เม็ดไปไหน เม็ดแทงม้าไหม เม็ดแทงม้าหรือเปล่านะ โอ้ เอาเบี้ยหงายกลับไปนะ กันไม่เรือออก ไม่ให้เรือไปไหน โอ้โห แบบนี้ก็ยัดคนขึ้นไปนะ นะ ดันคนเข้าไป อาจะ จะไปกินเรือ จะไปกินเรือ เรือเราออกได้ เอาแต้มนี้ เอาโคนผ่องเข้าไปก่อน ห้ามกินเรือ กินไม่ได้ เรือผมอะ โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้นะ แหม มีการเอาเบี้ยหงายกลับไปกักเรือด้วยนะ แต้มนี้จังหวะนี้ก็เอาเรือไปจับกินโคน เอาไปกันใหญ่แล้วนะครับ ไปกันใหญ่นะฮะ ถอยนะฮะ ถอยลูดมหาราชแล้ว แล้วนะครับนะ เอาเข้าถอยแบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เนาะ จบเกม เอาโคนแทกลุกเข้าไป จนสวยงาม อือหือ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ วันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย